สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่โรงงานไทยเยนซีนะครับ เป็นโรงงานผลิตรถคีบอ้อยรถคีบไม้ MAX นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาชมนะครับ รถคีบอ้อยและรถคีบไม้ MAX รุ่นติดแอร์นะครับ รุ่นติดแอร์นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ตัวนี้เราก็ นะครับ ในเดือนนี้นะครับเราก็มีกำหนดส่งอีกสิบคัน นะครับสำหรับ รถ คีบรุ่นติดแอร์นะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นติดแอร์นะครับ ก็จะมีการบุ ฉนวนข้างในนะครับ มีการเก็บเสียงนะครับ แล้วก็ที่พื้น นะครับ ที่พื้นนะครับ เราก็จะมีการบุ ผ้าหนังนะครับ แล้วก็พรมนะครับ บุเพื่อเก็บ ความร้อนกันความร้อนกันความเย็นออกนะครับ กันอากาศภายนอกเข้านะครับ แล้วก็กันฝุ่นนะครับ ที่พื้นทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นรุ่น ติดแอร์นะครับ ห้องเก๋งนะครับ มีการ ปิดด้วยนะครับอะคริลิกหนาพิเศษนะครับ ข้างหน้านะครับ กันฝนนะครับ เป็นรุ่นที่ติดแอร์นะครับ เป็นรุ่นที่ติดแอร์ นะครับ นะครับ ตัวรถคีบอ้อยรถคีบไม้ MAX นะครับ ตัวแผง control นะครับ เกจต่างๆนะครับ ก็จะมีเกจวัดรอบและวัดชั่วโมงในตัว นะครับ มีเกจวัด แรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็มีเกจ ในเรื่องของอุณหภูมิเครื่อง ของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นะครับ เราใช้เป็นเครื่องยนต์ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดอยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดอย นะครับ ดอยแท้ๆจากเยอรมนีนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดอยนะครับ นะเป็นสามสูบนะครับห้าสิบห้าแรงม้านะครับ นะครับ การ ไวริ่งสายนะครับ การเดินท่อนะครับ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ตัวรถคีบอ้อยรถคีบไม้ MAX นะครับ เรามีเกจวัด อุณหภูมิ ของน้ำน้ำมันไฮดรอลิก นะครับ เป็นเกจวัดระดับน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเกจ temperature gauge หรือเกจวัดอุณหภูมิด้วยในตัว นะครับ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็มีที่วัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ สามารถที่จะ บรรจุน้ำมันเชื้อเพลิงได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรนะครับ เป็นน้ำมันดีเซลนะครับ อัตราการกินน้ำมันก็ ของรถคีบอ้อยรถคีบไม้ MAX ก็อยู่ที่ สองถึงสี่ ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ใน อัตราเร่งสูงสุดนะครับ การที่เราบอกว่า สอง หรือ สี่ ลิตรก็ เนื่องด้วยนะครับ แล้วแต่พฤติกรรมของคนขับแต่ละคนนะครับ มีการกระชากมีการเร่งนะครับ ครับตัวนี้เป็น คร่าวๆนะครับ ชุดเกียร์เราใช้ชุดเกียร์ที่เป็นอของยี่ห้อออเบิร์นเกียร์จากอเมริกานะครับ นะครับ แม็กนะครับ วันนี้รีวิวแม็กให้ดูนะครับ ตัวยางนะครับก็เป็นยางรถฟาร์มแทรกเตอร์ทั่วไปนะครับเป็นยางของรถไถนะครับทั่วไปนะครับ ก็จะหาอะไรง่ายนะครับ